โอ้ยอะตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง Research เรา search มาให้แล้ว Pokemon Scarlet Violet วันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปปลดล็อกนะครับของใหม่ประจำ DLC นะครับก็จะมีเป็น Rotom Case นะครับ แล้วก็กรอบของหน้าต่างเมนูนะครับแบบใหม่ แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้านะครับชุดกิโมโนชุด ยูกาตะนะครับชุดงานเทศกาลนะครับที่เราไม่ได้มาจากตอนเล่นเนื้อเรื่องนั่นเอง ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยจะมีวิธีการยังไงนะครับก็ตามผมมาได้เลย แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเล่นแบบจบเนื้อเรื่องหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรมันยังไม่โผล่มาเนี่ยหรือว่ายังปลดล็อกไม่ได้เนี่ยก็ลองไปเล่นเนื้อเรื่องให้จบก่อนนะครับ แต่ว่าอย่างแรกเลยก็คือ Rotom Case นะครับที่ผมจะพาไป ตรงนี้เนี่ยสามารถมาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ก็ตามผมมาได้เลยนะครับ ก็เราจะต้องมาหา เอ็น พี ซี สองตัวนี้นะครับที่ชื่อว่าบิลลี่แล้วก็โอเนียนะครับ ก็เขาจะอยู่ตรง ข้างๆนี่เองนะครับ อยู่ใกล้ๆกับเมืองมอสซุยทาวเลย ก็เราสามารถคุยได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการเริ่ม side quest นะครับสำหรับการปลดล็อกเคสของโรตอมนะครับ แบบออกแนวแบบคนรวยหน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็ท้าเราทำการโปเกมอน battle นะครับ เราก็เตรียมตัวให้พร้อมและ battle กับเขาได้เลยนะครับ ซึ่งการ battle เนี่ยไม่ได้ยากมากมายนะครับ เขาจะใช้โปเกมอนเป็นเจ้า อ่าร่างพัฒนาของเนสนะครับ ผมลืมชื่อนะครับ เลเวลแค่ หกสิบ กว่าๆเอง ตำแหน่งต่อไปนะครับเขาก็จะบอกว่าไปอยู่ตรงน้ำตกนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ที่ พื้นที่พาวเดียนะครับ แล้วก็น้ำตกตรงนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ พอวาร์ปมาตรงนี้นะครับ เราก็โดดขึ้นไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็เขาจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ <laughs> นั่นนั่นนี่นี่เลยเยอะแยะ โอเค ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ จะเห็นเขายืนกันอยู่ เราก็เข้าไปคุยได้เหมือนเดิม พอคุยจบนะครับ เขาก็จะให้เป็น Big Pearls มาทั้งหมด สิบห้า อันนะครับ ทีนี้ตำแหน่งต่อมานะครับ เขาก็จะมาอยู่กันที่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงที่ผมมาร์กนี่ไว้ให้เลย อ่า แล้วก็มาที่วาร์ปใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ละกันใกล้กว่า โอเค ก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คุยอีกรอบนึง แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า quest ตรงนี้เนี่ยมันมาได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ตั้งแต่เราเข้าไปที่คิตาคามิเลย แต่ว่าถ้ามันยังไปต่อไม่ได้นะครับ ยังแบบไม่เจอ เอ็น พี ซี ยืนอยู่ตรงไหนตามที่ผมพาไปนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าลองเล่นให้จบก่อนแล้วกันนะครับ เอาให้จบเนื้อเรื่องก่อนค่อยมาก็ได้นะครับ อ่ะรอบนี้เราคุยเสร็จปุ๊บเขาจะให้นักเก็ตมาอีก สิบห้า อันนะครับ ทีนี้นะครับเขาก็จะกลับไปที่คิตาคามิกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็อ่ารอบนี้เราจะต้องไปตรงบริเวณ ไร่แอปเปิลตรงนี้นะครับ เขามาอยู่ที่ไร่แอปเปิลแต่อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวค่อยเดินไปดูแล้วกัน อ๋อ อยู่ตรงนู้นนี่ครับ โอเค อยู่ทางฝั่งซ้ายของไร่นะครับ อ่ะก็มาคุยกับเขาอีกรอบ อ่า แล้วก็ท้าเรา battle อีกแล้วนะครับ รอบนี้ก็จัดไป อ่าเรียบร้อยนะครับ รอบนี้ แล้วก็เขาจะกลับไปที่พาวเดียอีกแล้วนะครับ แล้วก็วาร์ปไปวาร์ปมาอยู่นี่เอง ซึ่งตำแหน่งของเขาเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเกาะเล็กๆทางฝั่งซ้ายสุดของ map นะครับ อ่าก็มาวาร์ปใกล้ๆเช่นเดิม อ่ะก็เจอตัวแล้ว แล้วก็คุยอีกรอบนะครับ รอบนี้จะได้อะไรก็ไม่รู้นะครับ รอบนี้นะครับให้เป็น Pearl Sting มานะครับ สิบ อัน อ่าแล้วเขาก็จากไปอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ส่วนรอบนี้เนี่ยเขาจะไปอยู่ที่บริเวณ บนภูเขาภูเขาลูกนี้นะครับจะอยู่แถวแถวแถวๆนี้แหละ อ่านะครับ มาร์กไว้แถวๆนี้แล้วกัน แล้วก็วาร์ปมาที่เมืองธาตุผีเลย อ่าโอเค เจอตัวแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็อ่าดู mark อีกชัดๆแล้วกัน อ่ะ <laughs> นี่ซูมออกเยอะเกิน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ โอเคนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ตรง ตรงนี้เลย อ่า ก็ mark แล้วก็ขี่ตามมากันได้เลยนะครับ รอบนี้คุยจะให้อะไรอีก เออรอบนี้ให้ Big Nugget มาอีกสิบอันนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นตำแหน่งสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งก็ดีแล้วนะครับ <laughs> โอเค ตำแหน่งต่อไปนะครับจะเป็นตรงแถวๆนี้นะครับ ข้างบนเนี้ย อ่าเราก็ warp มา ใกล้ๆนี่ เช่นเดิม warp ใกล้ๆตลอด โอเค เจอสักทีนะครับ <laughs> สรุปว่าตำแหน่งเนี่ยคืออยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงที่ผม mark ไว้เป๊ะๆนะ อ่า ก็ อ่ะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีกาเบียสบินอยู่ด้วย อันนี้เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ย <laughs> โอ้ ดูโรงเรียนกลายเป็นดินน้ำมันเลย เมื่อกี้ไม่ได้อ่านนะครับ เหมือนเขาพูดอะไรถึง Thunderbolt ด้วยหรือเปล่า <laughs> อ๋อ น่าจะไม่เกี่ยวกับการที่ผมใช้ Pikachu Thunderbolt อย่างเดียวนะ โอเค รอบนี้เราก็ battle กับเขาอีกรอบนะครับ กับโอเนียอีกรอบ โอแนดิ ใช่ไหม มันออกเสียงว่าไงก็ได้นะ โอแน มารอบนี้ อ่าเขาเปลี่ยนตัวแล้วใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะใช้ Pikachu Thunderbolt เหมือนเดิม อ่า Thunderbolt สุดใจครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะได้อ่าสิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับ เคสของโรตอม อันใหม่นั่นเอง อ๋อ ได้เงินถึง สามหมื่นห้าพัน เลยนะครับ เออ ถ้าใช้ ใช้โปเกมอนที่มันฟาร์มเงินได้นะครับ ติด Armored Coin แล้วก็เป็นพวกเซิร์ฟโก ใช้ท่า Make It Rain นี้น่าจะได้เงินเยอะกว่านี้อีกนะ รวมๆแล้วของที่ได้ระหว่างการเดิน quest ลองอันนี้เนี่ยผมว่าขายได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่าก็ได้ Big Nugget มาอีกยี่สิบห้าอันนะครับ พร้อมกับได้อะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะครับแต่คือเคสอันที่เราต้องการแหละ อ่าแล้วก็ได้เรียนรู้นะครับ ท่าอีโมจิเป็นเป็นท่า pose นะครับ oh no ของบิลลี่นะครับ มาดูกันหน่อยนะครับว่าเราได้อะไรกันบ้างก่อนอื่นก็ เคสก่อนเลยนะครับเคสโลตอม อันใหม่ล่าสุดนี่นะครับเป็น กิเทลาตี้นะครับกิกิเทลาตี้เคสเหรอ เออขอลอง ลองเปิดโลตอมได้ไหม มันสามารถเปิดดูใกล้ๆได้ไหม นี่นะครับ เออมันดูหรูหราดีนะครับดูแบบสีทอง แล้วก็อีโมจิเป็น อีโมจิน่าจะอยู่ในโหมดกล้องหรือเปล่านะหรือว่าท่า pose ธรรมดา ท่านี้อ่านี่ไง อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นี่ครับอ่านี่นี่ oh no <laughs> อ่าเป็นท่า pose ใหม่นะครับ oh no จากบิลลี่นะครับโอเค อ่าแล้วก็อันนี้มีเหมือนเป็นระบบใหม่ปะ <laughs> น่าจะใช่ระบบใหม่ปะหรือว่ามันมีอยู่แล้วนะอันนี้ผมจำไม่ได้อะคือมันสามารถขายทีเดียวได้นะครับแบบว่าเลือกไอเทมแล้วก็ขายทีเดียว ซึ่งตรงนี้ผมจะลอง เอาพวกนี่นะครับไอเทมที่ได้มานะครับอันนี้คือขายของที่เขาให้มาในประมาณหกแสนนะครับแล้วก็ ถ้าเรา battle กับเขาอย่างที่ผมบอกนะครับใช้ Surf Go ใช้ท่า Make It Rain พร้อมกับติด Amulet Coin เนี่ยน่าจะได้เกือบเกือบล้านอยู่นะถ้าหากว่า ทุกการ battle เราใช้แบบฟาร์มตังไปด้วยนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ชอบมากเลยอะระบบขายแบบใหม่นะครับ ขายทีเดียวได้เลย อันต่อไปที่ผมจะพาไปปลดล็อกนะครับก็ อันนี้ไม่แน่ใจอีกแล้วเช่นเคยว่าต้องจบเกมก่อนไหมนะครับแต่ถ้าใครไม่เจอก็จบเกมก่อนแล้วค่อยมาก็ได้นะครับก็คือจะเป็นหน้าต่างเมนูนะครับที่มันจะ ปลดล็อกให้เรานะครับ ก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงเนี้ย ที่ยืนอยู่ข้างหน้านี่นะครับเขาก็จะ อัปเกรดนะครับ Rotom Phone ของเรานะครับ Rotom App ของเรา อ่าแค่นี้นะครับก็อัปเกรดเรียบร้อยนะครับ เออ Rotom Phone ของคุณได้รับการอัปเกรดแล้ว อ่าจับคู่เข้ากับ Rotom Case ของเรานะครับอันนี้ก็คือน่าจะ เป็นหน้าต่าง พวกหน้าต่างเมนูพวกอย่างนี้ใช่ไหม นี่นะครับจะเห็นว่าขอบหน้าต่างเมนูผมเนี่ยเป็น เป็นเหมือนกับ Rotom Case นะครับก็คือเคสไอ้หรูหราอันที่ใส่อยู่นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเคสไปใส่เคสอื่นดูแล้วกัน อ่าผมลองเปลี่ยนมาใส่ของ Arceus นะครับอ่าเปลี่ยนด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ยังคุยได้อีกเหรอ <laughs> ขอลองคุยอีกรอบนะ อ๋อมันสามารถเปิดปิดได้ อ๋อมาคุยอีกรอบคือสามารถเปิดปิดไอ้ระบบ เปลี่ยนกรอบตรงนี้ได้โอเค แล้วเราจะปิดทำไมเราก็เปิดสิ ต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับที่ จะปลดล็อกได้ตรงนี้น่าจะต้องเล่นเนื้อเรื่องจบก่อนนะครับคิดว่านะตรงเนี้ย อ่าก็มาที่บ้านของคาไมกับคีรันนะครับแล้วก็คุยกับคุณยายได้เลยอ่า อ่าคุณยายก็จะให้เป็น เสื้อผ้านะครับของงานเทศกาลหรือว่าชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรนะกิโมโนหรือยูกะตะอะไรพวกนั้นนะครับเป็นสีขาวสีเทาแล้วก็มีสี deep blue ด้วยนะครับ สามสีเลย อ่าก็มีอันนี้สี deep blue นะครับ แล้วก็มีเป็นขาวกับเทาอ๋อขาวผสมเทาไม่ใช่ว่ามีสามอันแต่เป็นขาวกับเทาอันเดียวนะครับ เอออันนี้สวยนะครับก็โอเคใช้นี้แล้วกัน แต่ยังไม่จบแค่นี้นะครับหลังจากจบเกมเนี่ยเราสามารถมาเอาอีกชุดหนึ่งได้นะครับซึ่งอันนี้น่าจะ น่าจะเจ๋งกว่าชุดก่อนหน้านะครับก็คือมาที่คุณลุงคนนี้นะครับ อ่าก็คือเขาจะทำการซ่อมแซมไอ้เจ้าศาลเจ้าศาลเคารพไอ้พวกสามเกลอนั่นนะครับ ก็เขาจะให้เราช่วยบริจาคนั่นเอง อ่าตรงนี้ก็ ให้หนึ่งแสนไปเลยครับ อ่าแล้วก็ได้มาเป็น ขนนก สิบอันนะครับ อ่ายังต้องการถึงหนึ่งล้านนะครับตอนนี้มีหนึ่งแสนแล้ว อ่าก็ยังได้ขนนกเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้สองแสนละอ่ะ ดูซิว่า บริจาคคนเดียวล้านหนึ่งเลยเนี่ยเราจะได้อะไรนะครับตรงนี้ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ก็ยังไปได้ขนนกอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเครอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะครับเพราะบริจาคไป เก้าแสนสอง แล้ว แต่ก็ยังจะให้ใส่อีกแสนนี่เหรอ <laughs> แสดงว่าอย่าไปใส่เกินนะครับอันนี้น่าจะเปลืองตังค์เปล่าๆปะเนี่ย อ่าเสียไปหนึ่งแสนนะครับต้องการแค่หนึ่งล้าน โอเคหลังจากเราบริจาคหนึ่งล้านโปเกดอลลาร์นะครับเราจะได้อะไรนะ โอเค ถึงเป้าแล้วนะครับหนึ่งล้าน สามารถที่จะฟื้นฟู อ่าศาลเจ้าของไอ้เจ้าสามเกลอ ได้แล้ว เออแล้วเราก็ได้ อีโมดใหม่มาอีกแล้วนะครับท่าโพสใหม่อีกแล้ว เออแล้วก็ อ่า เสื้อผ้าแบบแฟชชี่แฟชแฟชชี่นะครับ <laughs> ต้องออกเสียงไงวะแฟชชี่ โอเคมาดูเสื้อผ้ากันดีกว่าครับว่าเรามันเป็นชุดแบบไหนนะ นี่นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นโอ้โหชุดที่ดูแบบมีความ ฟุ้งฟิ้งเหลือเกินนะครับ <laughs> มันหลายสีเหลือเกิน อ่าแล้วก็มีสัญลักษณ์ของเจ้าเอ่อสามผู้ภักดีนะครับอยู่บนตัวด้วย Royalty ทั้งสาม เออชอบสีขาวมากกว่าใส่สีขาวแล้วกันนะ โอเคในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็มันยังมีอีกนะครับอย่างพวกหน้ากากพวกนี้อ่ามันสามารถหาได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเพราะคลิปนี้ก็น่าจะยาวพอตัวแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ PeExTic Research วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย